สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถบ้านสวยๆนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วเนาะกับคันนี้นะคะ Toyota Legender 2.4 ขับ 2 นะคะ ปี 2022 ค่ะ มาในราคาโปรโมชั่นนะคะ เพียง 1,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หยกพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยนะคะ สภาพ รับมาจากมือเจ้าของเก่าเลยนะคะ ตัวรถสีขาวมุกแบบนี้ค่ะ black top หลังคาดำนะคะ ตัวกระจังหน้าสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ LED Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED นะคะ ออกโรงงานค่ะ รวมไปถึงตัวเซ็นเซอร์เขามีให้รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางปี 2022 นะคะ ปีเดียวกับตัวรถเนาะ ดอกยางคือแน่น ๆนะคะ แล้วก็ตัวแม็กค่ะ อลลอยสี two-tone แบบนี้นะคะ ขอบ 20 ออกโรงงานนะคะ ทางด้านของตัวกระจกเขามีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ ตัว กล้องมองข้างก็มีให้นะคะ แล้วก็ที่จะเปิดค่ะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ ตัวกระจกนะคะเป็นออโต้4บานเลยนะคะ central lock มีมาให้เนาะแล้วก็นะคะมีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเขาเป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้ก็มีเพิ่มเสียงค่ะ ลดเสียง รับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนอกเลนนะคะ รวมไปถึง Cruise Control ปรับความเร็วคงที่ก็มีให้นะคะ ตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์ตัวนี้ก็มีเช่นกันนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้อยู่แค่ 29,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถบ้านนะ แล้วก็ตัวหน้าจอเขานะคะเป็น touch screen นะคะ ตัวแอร์เขาเป็นแบบออโต้นะคะ ตัวเกียร์ก็เป็นออโต้เช่นกันนะคะ มี Eco Mode Power Mode แล้วก็ตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดด้วยนะคะ นี่นะคะ สภาพคือสวยงามมากๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ติดตามในช่อง YouTube ของหยกนะคะ ก็ได้รับชมก่อนเพื่อนเลยนะคะ ตัวภายในเขานะคะ ก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงแบบนี้เนาะ ตัวสภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปคลีนสปาให้นะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ตัวดอกยางคือ แน่นๆนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ยางปีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ตัวไฟเลี้ยวเขาเป็นแบบ Light Guiding นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ ตัวชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ตัว ด้านหลังก็มีกล้องมองหลังให้นะคะ ตัวฝาท้ายสามารถนะคะ ปิดเปิดออโต้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ภายในก็เป็นรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งยอดฮิตตลอดกาลเนาะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ ลูกค้า ด้านบนเพดานคือ สีดำแบบนี้ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตัวแอร์เรามีให้รอบคันเลยนะคะ ตัวเบาะเขาก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้นะคะ เหลือพื้นที่ จุสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ นี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ ที่เดียวเรามีกว่า 20 คันเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาเลือกหน้างานได้นะคะ ตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆที่หยกเคยรีวิวไว้นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ